กราบสวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเบิ่งธรรมชาติกันนะครับผมวันนี้เรามาล้างแอร์ใช่ไหมครับตากล้อง
ใช่ครับ
ใช่เดี๋ยวเรามายกปลั๊กกันเลยดีกว่า นี่ผมยกทีนี่ผมยกไล่ยางเลย เอานี่ออกลงก่อน เอานี่แหละ นี่ครับ นะครับ สองอย่างนะครับท่านผู้ชม ยังไม่พอครับต้องเอาอีก ไปกันเลยดิ เราตัดไปดูตอน ต่อกรอกน้ำกันดีกว่านะครับ
ครับผม
นี่นะครับเราก็กำลังจะมาต่อกรอกน้ำนะครับผมนี่ก๊อกที่เราใช้
ครับผม
ถ้าเราจะต่อเราต้องเช็คก่อนนะครับว่ามันมีน้ำไหลหรือเปล่า โอเคถือว่าผ่าน วิธีการต่อมันก็ไม่ได้ยากนะครับผมท่านผู้ชม เราก็แค่สวมมันเข้าไปมันก็เสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็ล็อกมันแค่นั้นแหละ นะครับ เราต้องทำให้มันแน่นๆหน่อยเพื่อมันหลุด เอ้ยกันมันหลุดไม่ใช่เพื่อมันหลุด แน่นแล้วครับ นี่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ ที่สวมนะครับ นี่ครับแล้วก็สวมเข้าไปตรงนี้เลยมันจะเป็นช่องทางอะไรนะไอที่ใส่น้ำ สวมเข้าไปครับ นี่ครับแล้วก็แกะ เชือกออกนะครับ อันนี้ก็คือปลั๊กนะครับไว้เสียบให้มัน ใช้งานได้นะครับ นี่คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ฉีด เดี๋ยวเราไปเสียบปลั๊กกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับที่เสียบปลั๊กก็อยู่ตรงนี้ครับ เสียบเข้าไปปุ๊บที่เราไปเปิดน้ำกันดีกว่า เราก็มาเปิดน้ำกันเลย เปิดน้ำไม่พอประมาณนะครับอย่าแรงเกินเดี๋ยวมันระเบิด เพราะนี่มันจะอะไรนะ แรงดันมันสูงอ่ะท่านผู้ชม นี่แล้วเราก็เปิดปั๊มนะครับ รอให้น้ำมันพุ่งพูดแล้วก็จบ มันจะช้าหน่อยนะครับมันกำลังดูดอยู่ เดี๋ยวผมขอล้างก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวตัดไปตอน อันนั้นนะ ต่อปั๊ม นี่นะครับวิธีการล้างกล่องง่ายๆเลย เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาเรียกปั๊มไหน นี่ครับเสร็จเรียบร้อย เอ้ย ยังไม่เสร็จ อันนี้คือคลิปที่ผมถ่ายวันอังคารเลย ได้ขึ้นรูปให้ดูนะครับปึ๊บ นี่ครับวันอังคารแล้วก็ตัดวันอังคารแล้วก็ลงวันอังคารเลย เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ล้างเสร็จแล้วก็เป่าดีกว่าครับ วิธีการเป่า ก็ใช้โบเป่าให้ ที่ผมฉีดไปอ่ะแล้วก็เป่าให้น้ำมันออกหมดนะครับมันก็จะแห้ง เรามาดูวิธีเป่ากันดีกว่า นี่ครับท่านผู้ชมเป่าไม่ยากเลย มาลองเป่ากันได้ อะไรที่มันเป่าไม่หมดเราก็จะเอาไปเช็ดกันนะครับ ได้เลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก็ตัดไปดูวิธีการล้างแอร์คอยเย็นกันเลยดีกว่าเข้ามาในห้องนะครับที่เป็นแอร์ให้ความเย็นนะนั่นคืออันนี้ นี่เลยครับผมวิธีการล้างแอร์ ขั้นสุดยอด มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับล้างให้สะอาด <laughs> ก็ไม่ได้ยากนะครับเดี๋ยวเราไปดูล้างไฟร้อนกันดีกว่านะครับ Let's go นี่นะครับล้างแอร์ แล้วก็ล้างข้างใน โบว์นะครับผม blower ให้มันสะอาดเหมือนใหม่ขึ้นล้างไฟร้อนนะครับผม นี่ครับ วิธีการล้างคอยล์ร้อนเดี๋ยวผมโชว์ทริคง่ายๆ โอเคครับ เห็นมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวใครมาล้างนี้ใหม่แป๊บนึง ขอล้างตรงนี้ก่อน แค่นี้คุณผู้ชม เป็นการล้างของร้อนที่มัน
เปียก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 
เป็นไงครับตากล้อง
เป็นไงบ้างครับ สะอาดไหมครับ
โอ้ เหมือนใหม่
อืม โอ้ย โอ้ย
มันบ้าปะ โอเคครับวิธีการล้างคอยร้อนก็ประมาณนี้ครับ ไม่กิบเลย นะครับผม
ปาดเยี่ยม
ไปล้างลงดีกว่า เจอกันไหมแล้วก็
เฮ้ยผมลงไง แต่
เอาละ เห็นแค่ขาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวขอจัดพื้นที่เคลียร์ตรงข้างล่างก่อนนะครับ นี่ครับผมเราก็จะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไล่พวกขยะลงท่อนะครับตอนนั้นแหละที่ผมล้างไป มันก็จะไม่กิบเลยนะครับ นี่ผมจ้างตากล้องมา 10,000
จริงเหรอ
นี่ครับผม สะอาดไม่กิบเดี๋ยวลองไล่อีกนิดนึงให้มันสะอาดก็ได้ ก็ได้ละประมาณนี้ เราไปเจอกันดีกว่านะครับผม Let's go นี่นะครับเรากำลังจะประกอบแอร์กันนะครับผม
ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็
นี่นะครับแล้วก็กำลังเก็บปั๊มกันนะครับ ปั๊มตัวนี้น่าชิบหายเลยมากเลย
โอ้ย
เหนื่อยเลยเก็บปั๊มตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแอร์ในห้องกันดีกว่าเพราะว่าผมประกอบเสร็จเรียบร้อยเลยเราไปเจอเลยดีกว่านะครับ
ครับผม
ไปกันต่อ
เรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะไปหาเซียนเก่ากัน อุ้ยอยู่นู่น เฮ้ยใครกันอะ อ๋อเซียนเก่านี่เอง ไงบ้างครับ
คุณเป็นใครเนี่ยมาถ่ายผมได้ไงนี่
เฮ้ย เฮ้ย
อนุญาตอย่านะ
เฮ้ย
โอ้ย โอ้ย ยิงยามันยิงไกล นี่ครับแล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหนึ่งตัว ที่ต่อไปเราก็ไม่รู้ว่ามันจะถ่ายได้หรือไม่ได้กันนะครับผม เราไปลุ้นที่ต่อไปกันก็ได้เลยนะครับนี่ครับวิวแถวๆนี้ดูได้เลย วิวสวยมากใช่ไหมครับ
นะครับ
แล้วฝนก็เหมือนจะตกโอ้ย ฝนก็เหมือนจะตกแล้วครับ ถ้าทุกคน อยากเห็นคลิปนี้อีก กดไลค์กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างแอร์กันอีกตัวดีกว่านะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ โคตรน่าตกปลาครับท่านผู้ชมเดี๋ยวแอบมาตกกันดีกว่า แอบมาตกที่โรงแรมกันนะครับ
ครับ
นี่ถ้าใครอุ้ย อุ้ยอะไรวะ เพราะว่ามันต้องมีปลาตัวใหญ่แน่แหละที่เนี่ย แต่ตรงนั้นนะโคตรน่าตกอะนะครับท่านผู้ชม ถ้าคลิปนี้ มีคนดูเยอะหรือคนกดใจเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตกที่นี้แน่นอน เดี๋ยวต้องขอก่อนว่าตกปลาได้เปล่ามาถ่ายคลิปนะครับ ตรงนั้นน่าตกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็อันนี้กันดีกว่านะครับ ไปดู เดี๋ยวเราก็ไปดูที่ต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ที่งานต่อไปเราก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงหรือเปล่า จะวิวสวยหรือยังไงไปดูเลยนะครับแล้วก็ถึงตัวสองครับเราไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะครับเดี๋ยวผมมาล้างคอยร้อนให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ ไม่ใช่ นี่นะครับ ก็จะอันนั้นหน่อย แล้วผมต้องเรียกตากล้องให้มาช่วยหน่อย ขอจัดบันไดแป๊บนึงนะครับ นี่ครับแล้วก็มาล้างคอยร้อนครับตอนแรกผม ตั้งบันไดเรียบร้อยละเราไปดูเลยดีกว่า นะ
โอ้ทำไมมันรกอย่างงี้
เฮ้ยเกลือ
อุ๊ย
ตัวนี้ก็จะล้างง่ายหน่อยใช่ไหม นะครับ
รกนิดนึง
เมื่อกี้ถ่ายไปนิดหน่อย
นี่นะครับผม
ผมน่าจะไปล้างอีกตัวหนึงแล้วก็จบคลิปนะครับ ไม่ได้นะครับ แต่ก็ กลัวท่านผู้ชมจะไม่รู้ว่าล้างสะอาดไหมมาจะให้ดู ดูกันนะครับ ไม่กิฟนะครับผม นะครับ นี่เราก็ต้องเปลี่ยนมุมล้างนะครับเพราะว่าต้องไปล้างฝั่งนั้นต่อ
นะครับ นะครับ ทีมงาน ชอบอะไรที่มัน ยากๆนะครับ
อีกอย่างนี้ขอให้บอก
อันนี้ก็เจ้าของบ้านมาดูนะครับ นี่คือเจ้าของบ้านนะครับ ได้ไหมครับสะอาดไหมครับ
โอเคใช้ได้
ครับ
ผ่าน ต้องลบนะ ล้างกัน
นี่ครับ จะล่นวะ จะ
เฮ้ยเดี๋ยวฉีดอีกทีนะ
เปียกเลยนะ
อุ้ยทอมจะเป็นเหมือน เป็นไงครับ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันดีกว่า
ครับผม
เกี่ยว แป๊บนึงนะครับ ยังไม่หยุดใช่ไหม นี่ครับให้ดูตากล้อง
รู้
<laughs> ลำบากนิดหน่อย
เห็นหน้าแล้ว
ป่ะเดี๋ยว
ตัดออก
โอเคครับเดี๋ยวเราไปตัวอื่นกันดีกว่าครับเจอกัน นี่นะครับเราก็มาถึงกันที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็มาล้างกรอบให้ดูกันนะครับผม ไม่ได้ยากและก็ไม่ได้ง่าย อันนี้เขาเรียกว่าท่าน้ำทิ้ง
อ่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันคอยล้างกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
ไม่ให้เสียเวลาเจอกัน
นี่ครับผม ไฟร้อนก็อยู่ข้างบนนะครับลองขึ้นไป
บันไดมันดี
มันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ
ก็ไปแค่นี้ทุกอย่าง
นี่ครับ
นี่
ถึงแล้ว
แล้วก็ถึงขบวนกันที่เรียบร้อยแล้ว เราต้องเอา
เอ๊ะเขาเอาปิดไว้เหรอ
ใช่
ปิดตรงไหนวะ
โอเค ร้อยเรียก เรามาดูวิธีการล้างกัน ถ่ายแบบใกล้ชิด เรา
เสร็จแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วไปกัน ใกล้ชิดเลย นี่ครับวิธีการล้างก็ slope นะครับ ก็ล้างหลายรอบอยู่เหมือนกันให้มันสะอาด
ถ้าจะให้สะอาดวันนี้ให้ดีก็ถอดกรอบนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าอันนี้เราไม่ถอด
จากปกติ 400 ถ้าทอดกรอบก็ 700
700อันนี้รอยนี้ ช่างเก้าน่าจะเอาวี่มาวี่ เละเลยครับ แล้วก็จะดู สภาพโดยรอบ นะครับผม นี่บันไดที่เราขึ้นมานะครับ สะอาดไหมครับ
ปวดมือเลย
เนียนมากครับผม
ก็ใช้ได้ครับมันก็เปื้อนอยู่นะครับผม
ก็ไม่ได้ถือว่าเปื้อนมาก
แต่ ใช่แต่ไอ้ปั๊มเนี่ยที่บีบเนี่ย โคตรแข็ง
โอเคครับเสร็จแล้วครับ
นะครับ โอ้ย นี่ครับ อันนี้คลิปที่เราลงมาเราล้างไป3ตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ เดี๋ยวก็ จบคลิปกันเลยดีกว่านะครับเราก็เสร็จกันที่เรียบร้อยแล้วด้วย อันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ให้ล้างดูวิธีการล้างคอยล์ร้อน3ตัวเลย แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเบิ่งธรรมชาติไว้เจอกันใหม่ถ้าอยากเห็นนั้นแต่กองลอยไลน์นะครับอย่าลืม <laughs> เจอกัน